คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาในซอยเจริญนคร ยี่สิบเก้าทับสอง นะครับสุดซอยเลยแล้วก็มาเจอร้านลับของเราแล้วนะฮะชื่อว่าร้าน บ้านเพชรเจ้าพระยานะฮะเป็นร้านอาหารแบบบ้านๆติดริมน้ำแล้วก็เป็นลับจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูว่าเมนูเด็ดของที่นี่เป็นอะไรนะครับแล้วก็บรรยากาศจะดีแค่ไหนวันนี้ special จริงๆเนาะ เราได้ที่นั่งเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาดูเมนูอาหารแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารที่ที่เออน่าทานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เขาแนะนำก็จะมีปลาสองภพนะครับแล้วก็จะมีที่เนี่ยดูจาก รีวิวมาหมูกรอบดีก็เลยสั่งหมูกรอบไปนะครับและก็สั่งเป็นแกงไปอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นน่าจะเป็นแกงป่านะครับส่วนบรรยากาศที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นวิวตึกนะถ้าเกิดมาตอนเย็นหรือมาตอนค่ำๆเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือน เหมือนฮ่องกงอ่ะเออเพราะว่า มีทั้งเอเชียทีคอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีตึกต่างๆด้วยนะครับ จริงๆนะบรรยากาศดีจริงๆก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับมาลองกันนะครับกับร้านลับของเรากับคาร์เด Special ด้วยนะครับกับร้านบ้านเพชรเจ้าพระยาอยู่ที่เจริญนคร ยี่สิบเก้าทับสอง ครับ ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สั่งไปอย่างที่ผมบอกเลยว่า ปลาสองภพ แกงป่าหมูแล้วก็นี่ฮะหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับสามอย่างนี้เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านนี้เลยและก่อนอื่นผมก็ต้องขอไปกินให้อิ่มหนำสำราญก่อนเดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับคุณผู้ชมอร่อยไม่อร่อยยังไงจะบอกกันอีกทีนึงแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยอร่อยอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วขอตัวก่อนนะครับ